โอ้มาเบิ่งกันเหือล่มกันเด้อนี่นะ เหือของลานสาวได้ล่มนี่นะ ล่มอยู่น้ำเงืม อยู่อันบ้านเกินนี่นะ เดือนปลายเลยที่ล่มนี่แม่นบ่นะบ่าว
อืม
เอารถอัน รถจกนี่แหละจะดึงเอานี่พุ่นนะ รถจกนี่นะ จะดึงเอานี่ ใส่อันงบนี่ดึงนี่ประมาณหกสิบล้านแล้วได้นี่นะ แม่นบ่นะบ่าว
เออหกสิบไปล้านแล้ว
อืม มีกรรมกรจากคนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หก คน เจ็ดคน นะพุ่นก็
โอ้หลายคนนะอยู่พูด
ตอกเสาอัน
ลงอยู่น้ำพุ่นน่ะ
เสาตอหม้อนะนั่นก็ได้ เสาตอหม้อมาตันสายกาบดึงไว้เนาะนั่นก็ได้นะ ฮอดอยู่เทิงพุ่นนะ โอ้ มีปลาลายอยู่เป็นบ่นะบ่าวนี่
อืม ใช่ใช่
เอาอยู่เทิงหันเป็นหยังนะบ่าว ตูบน้อยพุ่นน่ะ
อ๋อดูหินระบอเนี่ยกู
แม่นว่ะ
อืม ที่หินที่ใส่เลยกงนั่น
เออ โอ้ใส่แต่ใส่ว่าเนาะน้ำมันงึมนี่เนาะ
อืม
เบื้องพุ่นนี่บ้านหยังเบื้องพุ่นน่ะนะ
เวียงขาม
บ้านเวียงคำเนาะ
อืม
อ๋อนี่ตอกเสา ไม่สร้างไว้นี่นะ เขียวที่เขียวว่าน้ำอาบน้ำจิคักเลยเนาะ
โอ้
ปลากระลายว่านะบ่า
หลาย
แม่นนะ โอ้เสา มาตอกเองว่าค้อนป้อนว่าตอกไหนนี่เอาอย่างตอกว่ะ
อืม โตเอง
เอาค้อนป้อนว่ะ
อืม
ใหญ่แต่เสา บ่แม่นค้อนป้อนที่แม่นว่ะ
บ่แม่น
บ่ขนาดเขาเอามาตอกนี่นะ
ไม้กระโตนะ
บ่เวลาเขาตอกหั่นนะ
โอ้ควรป่นแท้
แม่นว่ะ
อืม
ค้อนป้อนเล็กเนาะ
คูดคูดฟังน่ะ
เออ คันบ่ซั่นมันบ่อยู่เลยเนาะ
อืม
โอ้เหือใหญ่ว่ะนะบ่าวนี่
โอ้ ใหญ่บ่ใหญ่กู ที่ใส่อยู่หั่นนี่สิไปละสิไปรถพุ่น
อันเหือเหือตัวนี้ว่ะ
เออควร
ต่างอันสิบปลายรถมันบ่
อืม
รถอันสิบสองล้อหั่นว่ะ
เออ
ว่า มาจมเนาะ จักมือได้วะจะเอาขึ้นได้นี่ กรรมกรกำลังมาช่วยกันแล้วกรรมกรพนักงานเนี่ย เอารถเครนรถหยังมาเด้รถจกอันนี้นะ มันลากมาแก่ละ นี่หาลายวิธีได้นี่ สัวที่เอา มันฟื้นคืนมาเนาะ ใส่กำลังคนกำลังเงินหมดละ สัวจะเอาคืนมาได้เนี่ย ตัวอันนั้นเนี่ยมันถังน้ำมันว่ะนะบ่าว น้ำมันเขาเอามาใส่อัน รถจกในตัว สำหรับอันจะดึงเหือเนาะ โอ้อันอยู่ลุ่มมันเป็นเหือยังวะ
เรือต้องหิน
อันนั้นอันตั้งมักหินวะ
เออตั้งมาหิน
อันนั้นตั้งมักหินได้อันจักต้นน่ะ
โอ้
เหือเล็กว่ะ แม่นวะ คือกับอันบักเนาะเหือบักเนาะ
อืม เรือเล็กมันนะ
โอ้ โหนะ อยู่หันก็เขาเจ้าขุดตัวขี้ทรายเป็นบ่อยหัน
เออ พูดเนี่ยก็ตามทางจนโชดบ้านเฮาพุ่น
หินแห่พร้อมที่
อืม โชดอยู่อันนั้นบ้านเฮาพุ่น
แม่นว่ะ
โลกอืม เข้าเข้าอยู่หันหน่อย
โอ้ติดตามต่อไปเด้อจักมือได้จะเอาคืนได้นี่นะ ใส่งบประมาณบ่ธรรมดาเด้ส่วนจะดึงเหือนี่คืนมา สู่สภาพเดิมนะ เอามาฮอด เดี๋ยวนี้ก็จบลงเพียงคลิปนี้ก็เนาะ ขอบใจ